I need to stop lying to myself because it's got me feeling overwhelmed.
คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมนะก็กราบสวัสดีสวัสดีวัยรุ่นทุกคนทุกท่านทุกจังหวัดกันด้วยนะครับผมเนาะเออวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องป๋าปอนนะครับทุกคนก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่กันในช่องป๋าปอน พี จี นะครับเนาะวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมสาวถ้ำอีกเช่นเคยนะครับอ่ะอ่ะโอเค ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาซื้อฟีเจอร์ให้ดูแล้วกันนะครับเนาะเออก่อนอื่นนะครับใครที่รับชมคลิปนี้อยู่เนาะผมขอคนละหนึ่งไลค์นะครับทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับวันนี้ผมก็จะมาทำคอนเทนต์แบบว่าซื้อฟีเจอร์แบบพิเศษแล้วกันนะครับนะเออพิเศษยังไงก็คือผมจะซื้อไม้เดียวเลยในทุน สองพัน นะครับผมตั้งใจมาแล้วแหละนะครับนะเออมาก็ซื้อแบบว่าไม้เดียวไปเลยน่าจะ bet สี่สิบเออ bet สี่สิบนะทุกคนนะก็คือว่าผ่านมา สองพัน ปั๊บเราซื้อไม้เดียวไม่ต้องมาสนทนาเสวนงเสวนาอะไรเยอะแยะมากมายนะครับนะโอเคไหมใครที่ชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับนะใครยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับคลิปต่อไปใครอยากให้ผมพาทุนมาเท่าไหร่ไปวัดเกมอะไรคอมเมนต์มาไม่ต้องซื้อหลายรอบนะครับรอบเดียวจบคลิปได้สั้นๆดูง่ายเข้าใจความนะครับเออใครที่รู้เรื่องนะทุกคนนะพิมพ์ว่าดูง่ายเข้าใจความนะครับเออมาไม่ต้องดูไว้ยาวๆนะทุกคนนะไม่เกี่ยวกันนะครับไม่ใช่คบจ๋าเมียนะครับ เกี่ยวอะไรกันวะเออโอเคมาสั้นๆง่ายๆได้ใจความนะครับโอ้โหไม่ซ้อนโอ้โหอ่ะโอเคสวยๆโอ้โหนึกว่าจะไม่ต่อเออเกือบจะด่าแล้วเมื่อกี้ <laughs> โอ้โหดูทำไมไม่คอมโบต่อล่ะปอกเออสวยโอ้ได้อยู่ได้อยู่เออเต็มกาลาบิลนะครับผม <laughs> โอ้ยขาที่ห้าร้อยมาอีกเก้าหมุนนะครับผมว่าน่าจะไม่ขาดทุนแต่ก็ไม่แน่นะเรียบร้อยสวยว่ะสวยว่ะหุ้ยหน้าทองเรียบร้อย ไม่อยากตบมือดังนะ เพราะว่าตบมือข้างเดียวไม่ดังฮันแน่ โอเค ทุกคนนะทองลงเชยเลยนะครับนะ ซื้อ สองพัน วัดไปเลยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้นะ ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็พิมพ์ด้วย ดูสั้นๆ ง่ายๆ ได้ใจความ แล้วแต่มันจะพิมพ์กันนะ <laughs> หยอกเล่นหยอกเล่น เออ เฮ้ย มาอีก โอ้ย หน้าทอง โอ้โห ดู เอา โอ้ย บันเทิงนะครับ แตกหมื่น <laughs> สั้นๆ ง่ายๆ ได้ใจความนะครับ เออ <coughs> สั้นๆ ง่ายๆ นะครับ แต่ได้ใจความนี่ไง หน้าทอง หน้าแดง หน้าเขียว ลงหมดนะครับ เป็นไง <laughs> สะใจเว้ย สะใจเว้ย อ่ะ โอเค พอ ไม้เดียวรู้เรื่องนะครับ เสียงแหบเลยเป็นไง โอ้ย สุดจริงทุกคน อ่ะ โอเค ใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรนะครับ คลิปต่อไปนะครับนะ ในทุนเท่าไหร่ซื้อวัดไปเลยนะ ก็คอมเมนต์มา จะได้มีคลิปสั้นๆ ผมเชื่อเลยอ่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ไม่มีใครชอบดูคลิปยาวหรอก จริงๆ นะครับนะ เขาอยากดูที่เนื้อหาที่เข้าใจง่ายนะครับ โอเคไหมนะครับ อ่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับนะ ก็เจอกันใหม่นะครับ หรือใครชอบดูคลิปยาว ผมไม่เชื่อ เพราะว่าแม่งมีคนกอ คูณสองอ่ะ เออ รีบ <laughs> เจอกันใหม่นะครับ คลิปวิดีโอหน้าทุกคน บ๊ายบายครับผม